สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ภูมิแพ้ก็แพ้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้เป็น episode ที่ 11 แล้วนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับคุณพี่หมอท่านเดิมนะครับคุณพี่หมอแอร์สุดสวยนะครับศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงอรพรรณ โภชนุกูลปรบมือ
สวัสดีค่ะโหผ่าน EP ที่ 11 แล้วนะคะ
11 แล้วครับพี่แอนนะครับวันนี้
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะอดทนฟังพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เรื่อยๆต้องฟังนะฮะต้องฟังเดี๋ยวตกงานนะฮะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ก็เราก็มาชวนพี่หมอแอนคุยนะฮะเรื่องช่วงนี้นี่เรากำลัง in trend เพราะว่ามีหมอกควันเยอะนะฮะเมื่อวานขับรถไปเนี่ยนึกว่าเขาแบบเผาฟางหญ้า
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้บางคนก็บอกว่าเราต้องพยายามหลบหลีกหมอกควันบางทีหลบไม่ได้แล้วไงพี่แอนเพราะว่ามันเยอะมากเกิน
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องพึ่งยาแล้วแหละคราวนี้ก็เลยมีปัญหาว่า
ค่ะ
อยากทราบว่ายาแก้แพ้เนี่ยฮะที่เราจะกินเนี่ยมีกี่แบบอะไรยังไงแล้วซื้อยังไงเดี๋ยววันนี้จะให้พี่หมอแอนช่วยให้ความรู้หน่อยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวขอคำถามข้อแรกเลยดีกว่านะก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาแก้แพ้เนี่ยมันมีกี่แบบครับพี่หมอแอน
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องที่อาจารย์เต๋าถามนะคะเรื่องเทคนิคในการเลือกยาแก้แพ้นะคะซึ่ง
เทคนิคเรื่องยาแก้แพ้
ถ้าฟังวันนี้เนี่ยหลายท่านก็จะได้ไปซื้อหาเองได้โดยเลือกยาที่มันประสิทธิภาพดีแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะซึ่งยาแก้แพ้เนี่ยมันหาซื้อได้ตามท้องตลาดหาซื้อง่ายนะคะซึ่งอันนี้เราก็จะต้องรู้ว่ายามีกี่แบบเพื่อจะได้เลือกยาให้ เหมาะกับอาการของเรานะคะจริงๆยาแก้แพ้หรือที่เรียกว่ายาต้านฮิสตามีนนะคะ ที่ชนิดรับประทานนะคะอาจารย์เต๋ามันก็จะมีประมาณ2ประเภท ประเภทหนึ่งก็ชนิดกินแล้วง่วงประเภทหนึ่งก็กินไม่ง่วงหลักการง่ายๆชนิดที่ง่วงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยารุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นเก่าโบราณซึ่งตัวนี้เนี่ย
อ่า
ยามันจะมีผลเข้าสู่สมองเพราะฉะนั้นกินแล้วก็จะง่วงบางคนก็จะชอบกินแล้วง่วงแล้วหลับไปเลย
อ่า
จะรู้สึกว่าหายไปไม่มีอาการเนี่ยค่ะแต่ว่า ชนิดที่ง่วงนี่มันก็จะมีผลข้างเคียงเยอะอาจารย์เต๋าอย่างเช่นนอกจากจะ เข้าสู่สมองทำให้ง่วงมีผลลดประสิทธิภาพการทำงานการเรียนแล้วอาจจะทำให้ปากคอแห้งเสมหะเหนียวได้ด้วย
อ่า
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้ต้องใช้ด้วยความ ระมัดระวังแล้วก็ไม่ควรจะใช้บ่อยเพราะเนื่องจากมันเข้าสู่สมองนะคะผลข้างเคียงจะเยอะกว่า ส่วนประเภทที่2ก็คือประเภทที่ไม่ง่วงซึ่งเป็นรุ่นใหม่ก็คือรุ่นที่2หรือรุ่นใหม่ไปที่ไม่ใช่รุ่นแรกอ่ะก็คือรุ่นนั้นเนี่ยจะกินแล้วไม่ง่วงเนื่องจากยานี้เขาก็พัฒนาจากรุ่นแรกทำให้มันดีขึ้น เข้าสู่สมองน้อยมากหรือจะไม่เข้าเลยแล้วก็ผลข้างเคียงที่ว่าง่วง เสมหะคอแห้งเสลดเหนียวอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีเพราะรุ่น2ก็เป็นรุ่นที่ใช้ง่ายใช้แค่วันละ 1-2 ครั้งแล้วก็ปลอดภัยผลข้างเคียงน้อยค่ะ
เพราะถ้ารุ่นง่วงนี่คือรุ่นเราเคยเห็นโบราณเม็ดสีเหลืองๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพวกนี้กินแล้วก็บางคนชอบกินเป็นยานอนหลับหลายคนก็ชอบกินยาหลับแต่จริงๆไม่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆเป็นยานอนหลับก็จะหลับไม่ลึกมากแล้วก็พวกนี้ก็จะไม่มีผลข้างเคียงจากยาด้วย
อื
นะคะบางคนก็กินแบบเอาผลข้างเคียงของมันอะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันกินต่อเนื่องทุกวันไม่ได้จะมีผลข้างเคียง
ม อืม
มากกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าใช้รักษาเรื่องโรคภูมิแพ้เช่นแพ้อากาศภูมิแพ้ผิวหนังที่ต้องใช้ยานานๆน่ะรุ่นแรกจะไม่เหมาะมันใช้แบบฉุกเฉินจะดีกว่า
อืมพี่แอนครับแล้วยาแก้แพ้ที่เป็นกรณีของการกินเป็นเม็ดเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันเราใช้กันในการป้องกันการแพ้เนี่ยแบบประเภทไหนบ้างครับอย่างเช่นหมายความว่าเป็นแพ้เป็นผื่นได้ไหมหรือต้องเป็นอาการแพ้ทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ ก็คือยาแก้แพ้หรือยาเรียกว่ายาต้านฮิสตามีนมันก็มีข้อบ่งชี้ค่ะว่าหนึ่งเป็นโรคผื่นแพ้ทางผิวหนังอย่างเช่นว่าลมพิษอาจารย์เต๋ารู้จักใช่ไหมคะที่เป็นผื่นแดงๆคันๆ
เป็นผื่นๆขึ้นมา
อันนี้ยาแก้แพ้ช่วยได้หรือว่าเป็นผื่นแก้แพ้ที่มันคันเพราะยาแก้แพ้คุณหมอก็คือว่าแก้คันได้ด้วย นะคะก็คือผื่นแพ้ทางผิวหนัง แต่ว่าอาจจะต้องดูว่าถ้าผื่นแพ้ชนิดทางผิวหนังที่มีผิวมันแดงๆอักเสบอันนี้อาจจะต้องกินยาคู่กับทายาร่วมด้วยนะคะยาทาที่เป็นสเตียรอยด์หรือไม่ใช่สเตียรอยด์สองก็คือมีอาการแพ้ทางเดินหายใจค่ะอาการแพ้ทางเดินหายใจอย่างเช่นมีจามน้ำมูกคันอย่างเนี้ยก็จะช่วยได้เขาเรียกแพ้อากาศนะคะ
อืม อ
ซึ่งยาแก้แพ้หรือยาต้านฮิสตามีนมันจะเหมาะสำหรับคนแพ้อากาศที่มีอาการน้อยๆ
ืม
แล้วก็มีอาการจามน้ำมูกคันเด่นแต่ถ้าคัดจมูกเนี่ยยาแก้แพ้ไม่ค่อยช่วยคัดจมูกถ้าคัดจมูกก็ต้องเป็นใช้ยาพ่นจมูกสเตียรอยด์หรืออาจจะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือบวกกับยาพ่นจมูกสเตียรอยด์ด้วยค่ะ
อืมเหมือนครั้งที่เราพูดกันใช่ไหมเรื่องการฉีดยาเข้าจมูก
ใช่ค่ะล้างจมูกพ่นจมูกแบบที่อาจารย์เต๋าใช้อยู่เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็ยาแก้แพ้หนึ่งก็เรื่องผิวหนังสองทางเดินหายใจทางเดินหายใจหลักๆก็คือเรื่องแพ้อากาศเด่นนะคะเรื่องน้ำมูกอะไรเด่นแต่ว่าถ้าเรื่องหอบหืดเนี่ยยาแก้แพ้ก็ไม่ได้ช่วยมากนะคะยกเว้นหอบหืดที่มีอาการแพ้อากาศร่วมด้วยก็ต้องใช้ยาแก้แพ้
ครับ อืมพี่หมอแอร์ครับแล้วมีคำถามว่าคนที่จะทานยาแก้แพ้พวกนี้ฮะอาจจะเป็นทั้งง่วงหรือแบบไม่ง่วงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีคนกลุ่มไหนบ้างฮะที่ในทางการแพทย์เนี่ยไม่ควรกินและ อาจจะว่ามีโรคประจำตัวประเภทนี้ยาแพ้แพ้ไม่ได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ จริงๆนี่ก็ต้องดูว่าหนึ่ง ยามันเป็นรุ่นที่หนึ่งหรือรุ่นที่สองนะคะ
อ่า
อย่างเช่นที่ยาที่รุ่นที่หนึ่งที่มันง่วงเนี่ย มันก็อาจจะต้องระวังในการใช้ในเด็กเล็กต่ำกว่า2 ปีเพราะว่ารุ่นที่ง่วงบางทีมีผลกับสมองทำให้เด็กซึมตัวเองเคยเจอเคสหนึ่งนะคะกินยาที่รุ่นที่ง่วงกินขนาดเยอะเด็กก็หลับทั้งวันไม่ตื่นมากินนมแม่ก็กังวลเครียดว่าลูกแบบ
เป็นอะไร
เป็นอะไรสมองเป็นอะไรจริงๆเป็นเพราะผลของยามันกดสมองเพราะในเด็กเล็กต่ำกว่า2 ปีถ้าจะใช้ยาแก้แพ้ต้องเป็นรุ่นใหม่ๆที่มันไม่ง่วง
อ่า
มันมีรุ่นใหม่ นะคะหรือ ถ้าผู้สูงอายุก็จะต้องระวังนิดนึงเพราะผู้สูงอายุเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงได้เนื่องจากยามันเข้าสู่สมองใช่ไหมคะแล้วก็พวกนี้เนี่ยก็บางครั้งกินยาเนี่ยทำให้มีปัญหาเรื่องความดันลูกตาสูงก็จะเป็นต้อได้
อืม
มีปัญหาเรื่องทางเดินปัสสาวะปัสสาวะออกได้ไม่ดีปัสสาวะคั่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในผู้สูงอายุก็ไม่ควรจะกินยาแก้แพ้ที่มันง่วงแล้วผู้สูงอายุเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุง่ายใช่ไหมถ้ากินยาง่วงเข้าห้องน้ำทีนึงเซปุ๊บล้มก็จะมีอันตรายเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็ต้องระวังเรื่องการใช้ยาที่ง่วงควรจะเปลี่ยนเป็นรุ่นที่ไม่ง่วง
อืม
หรือไม่ก็คนที่มีอาชีพแบบเป็นนักบิน เวลาเขาโฆษณายาแก้แพ้จันหนาวเขาจะโฆษณาว่ารุ่นนี้นักบินกินได้แสดงว่าอันนี้คือปลอดภัย
คือไม่ง่วงเลย
ไม่ง่วงเลยเพราะว่าหรือขับรถฟอร์มูล่าวัน อาชีพขับรถพวกนี้ต้องใช้ยาที่ไม่ง่วงค่ะเพราะถ้ายาที่ง่วงจะมีผลว่าทำให้สมรรถนะการขับลดลงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ก็ถือว่าอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้ตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยนะคะสองก็คือว่าไม่ควรกินกับแอลกอฮอล์ด้วย เพราะว่ายาแก้แพ้ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งกินแล้วง่วงแล้วกินแอลกอฮอล์เข้าไปก็ดูดซึมยาได้เยอะมันจะยิ่งกดระบบประสาทนะคะ
อ๋อแอลกอฮอล์ที่ทำให้ยาเนี่ยดูดซึมได้เยอะขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะมันมีผลต่อระบบประสาททั้งคู่ไง
อ๋อ
ยาแก้แพ้ที่ง่วงกับแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นกินคู่กันมันจะยิ่งมีผลกับระบบประสาททั้งคู่แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อห้ามนะคะถ้าเราเลือกยาที่ถูกต้องอย่างเช่นว่า ถ้าเป็นคนแก่ก็เลือกยาที่ไม่ง่วงที่ปลอดภัยเด็กเล็กก็ต้องเลือกยาที่มีปลอดภัยนิดนึงแล้วก็อีกอันนึงความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยก็คือว่าเป็นหวัดแล้วต้องกินยาแก้แพ้ มันจะมีคำว่าแพ้อากาศกับหวัดอาจารย์เต๋ารู้ไหมคะว่ามันต่างกันยังไง
ไม่รู้ครับเป็นยังไงฮะ
ทีนี้มันก็จะยากคือถ้าหวัดปีนึงอ่ะเป็นไม่ได้เป็นทุกเดือนเป็นปีละ 2-3 ครั้งถ้าเป็นเด็กปีนึง 4-5 ครั้งแต่หวัดมักจะมีไข้ไอน้ำมูกซึ่งจริงเนี่ยยาแก้แพ้ก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่ไม่ได้ช่วยเยอะมากหลักๆก็คือรักษาตามอาการ มีคัดจมูกก็ล้างจมูกอะไรไปกินยาแก้ไอยาฆ่าเชื้อไปถ้ามีติดเชื้อแต่ถ้าแก้แพ้มันต้องยาแก้แพ้ทุกวัน นั้นหวัดเนี่ยก็คือยาแก้แพ้อาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะแต่ภูมิแพ้เนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากกว่า นะคะแต่ว่าการเลือกยาก็ต้องเหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปปรึกษาเภสัชกรหรือพบแพทย์อาจจะต้องบอกว่าเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรไหมอย่างเช่นโรคตับโรคไตคุณหมอก็จะเลือกยาที่ไม่มีผลกับตับไตไม่ต้องปรับยาโรคตับโรคไตกินได้มันการเลือกยาไม่ใช่ตัวนี้ใช้ได้ เม็ดนึงตอบตกทุกโรคไม่ใช่ถ้ามีตับไตก็ต้องเลือกอีกชนิดนึง หรือว่าถ้ากินยาชนิดอื่นก็ต้องบอกคุณหมอด้วยค่ะหรือบอกเภสัชกรที่ร้านขายยาบอกว่ากินยาตัวนี้อยู่นะเพื่อเขาจะได้ดูว่าสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมหรือว่าถ้ามีอาชีพที่มันต้องใช้สมรรถนะในการตัดสินใจสูงก็ควรเลือกยาที่ไม่ง่วงหรือคนท้องก็ต้องบอกเขาท้องอยู่ท้องมันก็มียาชนิดคนท้องอย่างนี้ค่ะงั้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีความจำเพาะ ผู้สูงอายุกับเด็กอ่ะพี่คิดว่าต้องระวังเรื่องการใช้ยาแก้แพ้
อืม
ไม่ควรจะใช้รุ่นหนึ่งเพราะมันมีผลข้างเคียงเยอะ
มันจะแบบมีผลต่อสมองทำให้หลับให้อะไรใช่ไหม
ใช่สมองใช่ค่ะหลับเกิดอุบัติเหตุหรือไม่บางคนไม่ได้มาด้วยหลับนะบางคนมาด้วยร้องกวนงอแงเยอะ นอนไม่หลับหรือไม่ก็บางคนมาด้วยกินข้าวเก่ง กินยาแก้แพ้โอ้โหกินน้ำหนักกินข้าวเก่งน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็มีผลต่อความดันลูกตากับปัสสาวะคั่งด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับแล้วงั้นสรุปแล้วยาแก้แพ้เนี่ยเราก็จริงๆเราไม่ควรจะไปซื้อทานเองนะฮะต้องให้หมอดูก่อน
ซื้อได้ที่ร้านยาซื้อได้ค่ะแต่อาจจะต้องขอรุ่นที่มันปลอดภัย
อื
ไม่ง่วงหรืออาจจะต้องบอกเขาว่า
ม
มีโรคนี้อยู่ ท้องอยู่นะให้คนแก่อะไรเนี่ยก็ต้องเลือกความปลอดภัยจริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยการจะเลือกยาเนี่ยต้องเน้นความปลอดภัยพอๆกับประสิทธิภาพนะคะส่วนใหญ่รุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเขาขอรุ่นใหม่ถ้ารุ่นใหม่อ่ะมันก็ทั้งปลอดภัยประสิทธิภาพก็สูงด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้กันได้นอกจากเรื่องง่วงและอย่างหนึ่งปากคอแห้งจะเจอเยอะบางคนกินยาแก้แพ้แล้วปากคอแห้งเสลดเหนียวในเด็กเล็กๆบางทีกินยาแก้แพ้ชนิดที่รุ่นแรกๆที่ง่วงอะค่ะเสมหะจะเหนียวแล้วทำให้เสมหะอุดตันทางเดินหายใจอันนี้จะยิ่งแย่ค่ะ
อ๋อนะเพราะที่เด็กเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเสมหะอุดตันเขาหายใจไม่ออกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะงั้นเราก็ได้ความรู้จากพี่หมอแอนนะฮะวันนี้ว่ายาแก้แพ้เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปซื้อกินเองถ้าซื้อได้แต่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ซื้อได้ต้องระมัดระวังแล้วอาจจะต้องปรึกษาเภสัชกร
อ่า
ว่าขอรุ่นใหม่หน่อยนะเอาที่ไม่ง่วงผลข้างเคียงน้อยๆ
ฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นโรคตับโรคไตโรคอย่างเงี้ย
ครับแต่ไอ้ง่วงกับไม่ง่วงเนี่ยผลมันก็คือเท่ากันใช่ไหมฮะในเรื่องของยา
แต่ถ้า ค่ะ ไม่เท่ากันค่ะจริงๆยารุ่นใหม่ที่ไม่ง่วงประสิทธิภาพจะสูงกว่า
ดีกว่า
มีฤทธิ์ต้านฮิสตามีนสูงต้านการอักเสบได้ดีกว่าแล้วกินวันละครั้ง ถ้าชนิดง่วงต้องกินวันละ3
อ๋อ
ครั้งกินช่วงระหว่างวันมันก็จะง่วงยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ชนิดไม่ง่วงใช้วันละครั้งบริหารงานง่ายประสิทธิภาพดีกว่าผลข้างเคียงน้อยกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปยึดติดว่ากินแล้วต้องง่วงเพราะการที่ง่วงอ่ะใช่ว่าประสิทธิภาพจะดีนะคะแต่นั่นคือผลข้างเคียงของยามัน
คือไม่เกี่ยวอะไรคือง่วงก็เป็นเรื่องของผลข้างเคียงไป
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อเพราะหลายคนอาจจะเข้าใจว่ากินแล้วง่วงแล้วจะดีอะไรอย่างนี้
นะคะเพราะรุ่นใหม่ประสิทธิภาพดีกว่า ไม่ไอ้นี่คือคนอยากกินยานอนหลับแต่ไม่
เพื่อให้หลับ
<laughs> ใช่แต่พวกนี้ยาแก้แพ้พอกินเป็นยานอนหลับมันจะหลับไม่ลึกไง
อ๋อ
มันตื่นขึ้นมาก็จะงง2 ยา 1 เม็ดสมมติกินตอนกลางคืนนะอาจารย์เต๋ามันจะง่วงทั้งวันตื่นเช้ามา มึนนะเวียนหัวเพราะมันผลฤทธิ์ของยามันค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
อืม โอ้โห
ใช่ค่ะพี่เคยเจอเนี่ยแบบกินรุ่นที่มันง่วงๆนะเราอยากนอนฮะกินไม่มียานอนหลับแถวบ้านกินเข้าไปมันจะง่วงไปถึงทั้งวันเลยเบลอไปทั้งวันเลยตอนนั้นทำงานไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
คือฤทธิ์ยานี่หลายชั่วโมง
ตกค้าง24 ชั่วโมงเลยค่ะถ้าชนิดที่อยู่ได้ยาว
โอ้โหเพราะงั้นเนี่ยก็เราได้รับความรู้จากพี่หมอแอนนะฮะวันนี้เพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องการซื้อยาด้วย
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเป็นเล็กน้อยเอาปรึกษาซื้อยากินเองแต่ถ้าไม่ดีขึ้นต้องมาปรึกษาแพทย์หรือถ้ามีโรคประจำตัวหรืออาการเป็นเยอะก็มาปรึกษาแพทย์ได้ค่ะเวลาจะใช้ยาเนี่ยนะคะเพราะว่าแพทย์ก็จะเลือกยาที่เหมาะสมประสิทธิภาพดีผลข้างเคียงน้อย
อื
แต่ว่ายาแก้แพ้เวลาเลือกในเด็กผู้สูงอายุสำคัญมากต้องเลือกยาที่ปลอดภัยนิดนึงนะคะ
ม อืม โอ้เพราะงั้นเราก็ต้องระมัดระวังเนาะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยนะฮะอันตรายยิ่งเป็นผู้ใหญ่ที่อายุมากกับเด็กที่อายุน้อยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่อีกอันหนึ่งที่คนไข้ชอบถามก็คือเรื่องดื้อยาปกติยาแก้แพ้ไม่ได้ทำให้ดื้อยานะคะกินต่อเนื่องไม่ได้ทำให้ดื้อยาไม่เหมือนยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นสามารถใช้ต่อเนื่องได้ไม่ต้องกลัวว่ากินยาแก้แพ้แล้วจะดื้อยา
อ่า อื
นะคะ
แต่เราก็ควรจะกินให้มันตามที่หมอว่าเนาะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถ้าดีขึ้นก็ค่อยๆลดอะไรเงี้ยนะคะแต่ไม่ต้องกลัวเรื่องดื้อยากลัวเกินจนไม่ใช้ยาไม่งั้นมันก็ไม่ดี
ไม่งั้นเราก็จะ มันก็ไม่หายใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องพยายามดีที่สุดก็คือพยายามที่จะไม่เข้าเอาตัวไปเสี่ยงในที่ที่มีหมอกควันมีอะไรอย่างนี้ถ้าหนีได้ก็หนีหลบได้ก็หลบ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ค่อยมาทรีตด้วยยา
ค่ะค่ะนะ
นะฮะ
ได้
เนาะเพราะวันนี้เราก็
ค่ะก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะช่วงนี้
หมอกควันเยอะหน้าหนาวด้วย
ใช่หมอกควันเยอะก็อาจจะต้องคนเป็นโรคภูมิแพ้ก็ต้องกินยาต่อเนื่องสม่ำเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้อาการกำเริบเพราะช่วงนี้ฝุ่นเยอะบางทีโรคภูมิแพ้กำเริบได้ค่ะ
โอเคครับวันนี้เราได้ความรู้จากพี่หมอแอนไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว episode หน้า12เรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกันก็
จะมีเรื่องสนุกสนุกมาเล่ากันนะคะอาจารย์เต๋า
โอ้โหเอาให้เราเรียกว่าอัปเดตตามสถานการณ์ของเรานะฮะ
ค่ะได้ค่ะค่ะ
โอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ